สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรน้ำเชื่อมฉาบกล้วย หรือจะใช้ฉาบเผือก ฉาบมัน ฉาบฟักทองก็ได้ค่ะ คลิปนี้บอกละเอียดทุกขั้นตอน พร้อมบอกวิธีการเก็บรักษา ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเรามาเริ่มทำกันเลย ตั้งหม้อค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาลทรายขาว ในส่วนของน้ำตาลแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะจะทำให้กล้วยของเรากรอบและกรอบนานค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ จากนั้นเราก็จะคนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนมาจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ใบเตยหั่นชิ้นลงไปค่ะ ในส่วนของใบเตยแนะนำให้หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้กระจายตัวดี ต่อไปใส่เนยเค็ม ส่วนยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ พอใส่เนยลงไปเสร็จก็คนให้เนยละลายเล็กน้อยค่ะ พอเนยเริ่มละลายประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกลงไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนการต้มน้ำเชื่อม เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ เพราะถ้าต้มนานเกินไปจะทำให้น้ำตาลทรายของเราตกผลึกค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำน้ำเชื่อม ไว้ฉาบกล้วย ฉาบเผือก ฉาบมัน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ ที่สำคัญสูตรที่เราให้ในวันนี้ก็เกาะในส่วนของตัวเผือกตัวมันและตัวกล้วยดีเลยค่ะ ส่วนวิธีการเก็บรักษานะคะ ถ้าใช้ไม่หมดก็ให้เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท จากนั้นก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ พอเราจะใช้ค่อยนำออกมาใช้ค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ